ต่อไปนะครับ วิธีสองนี่คือวิธีหนึ่งเหมือนกับ เหมือนกับข้อที่ผ่านมา วิธีสองทำอย่างนี้ครับ ตะกี้แทนค่าก่อนแล้วค่อยคิดเลขออกมาแล้วถอดรูท วิธีสองถอดรูทก่อนแล้วค่อยแทนค่าเป็นยังไง ฝึกดูหลายๆแบบ โอเคเนาะ ฝึกดูหลายๆแบบน้องครับวิธีสองทำนี้ฮะ ถอดรูทออกมาก่อนพี่สอนน้องนะครับว่า ภายใต้เครื่องหมายตัวที่สองเนี่ยนะมีอะไรที่ซ้ำกันสองตัวดึงมาตัวนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะดึง สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย ออกมา แต่น้องจำได้ไหมว่า สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เนี่ยมันมีตัวแปรอยู่ซึ่ง เราไม่แน่ใจว่ามัน เป็นบวกหรือเป็นลบ มันอาจจะติดลบได้นะถ้า สอง เอ็กซ์ มันน้อยกว่า สาม วาย ลบไปแล้วก็ติดลบ มันมีโอกาสติดลบได้เพื่อความปลอดภัย พี่จึงใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย นี่คือขั้นแรกนะถอดรูทลงมาก่อน พอถอดรูทลงมาเสร็จขั้นต่อไปครับค่อยแทนค่า x เป็นสามแทนค่า y เป็นลบสอง โอเคนะครับ แทนค่า x เป็นสาม สองคูณสาม ลบด้วยสามคูณ y y คือลบสอง ทำความเข้าใจนะครับ ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น เป็นอะไรครับ ค่าสมบูรณ์ของหก ลบสามคูณลบสองลบคูณลบเป็นบวกสามคูณสองได้หก ค่าสมบูรณ์ของหกบวกหกก็คือค่าสมบูรณ์ของสิบสอง ค่าสมบูรณ์ของสิบสองก็คือสิบสองนั่นเอง ต่อไปจะเป็นข้อที่เก้านะครับเดี๋ยวข้อที่เก้านี้พี่ขอทำเฉพาะวิธีที่สอง ให้น้องดู ส่วนข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดพี่ฝากให้น้องเป็นการบ้านนะข้อสิบด้วยนะครับ ลองทำพังๆเนาะ น้องบอสมาหา เป็นไงครับบ้างครับ กระแสเบอร์สองที่มาอ่า สงขลาแรงไหมเบอร์สองแรงเหรอ
อยู่เลย
ไม่รู้เหมือนจริงเหรอไม่ได้สนใจข่าวสารบ้านเมือง
กลับถึงบ้านก็นอน
กลับบ้านแล้วนอน เตรียมตัวนะครับลองคิดดู เป็นไงน้องเหนื่อยไหมเรียนหลายวันติดต่อกันเฉยเฉย เฉยเฉย เด็กร่มเมา ร่มเมานี่เป็นไงร่มเมาต้นเมาเหรอ อ๋อต้นเมานี่ใหญ่ไหม สัญลักษณ์ของมหา ร่มเมาเกมเฮ้ยเมื่อวานผอ.มหาออกทีวีด้วยเห็นไหม ข่าวพระราชสำนักทุกช่องเลยผอ.สัจจาศรีเจริญ ออกทุกช่องเลย แล้วก็อาจารย์สุวัฒน์ศิลปศาสตร์ก็ออกยืนอยู่เลยเท่มากออกข่าวพระราชสำนัก อำลาตำแหน่ง เกษียณนะ เพราะผอ.เกษียณแล้วใช่ไหม เออออกข่าวเลยดังมาก น้องไม่มีน้องไม่มี อันนี้จริงหรอนี่คืออะไร จริงหรอนี่คือ ดีใจเอาทำไมอ่ะผอ.ใจดีไหมเหรอ น้องตอบดีๆนะครับพี่กำลังบันทึกคลิปนะครับ เอาขอข้าว พี่ดีใจมากเลยผอ.ได้ออก ไม่ใช่ ได้ออกทีวี เข้าใจยังเออ ดีใจมาก อ่าน้องๆครับตรงนี้นะ เรามาดูต่อ อะไรยกกำลังสองได้สิบหกครับ พี่จะทำวิธีลัดแล้วนะ พี่จะถอดรูปออกมาแล้วก็ค่อยคิดเลขทีหลัง ฝึกให้น้องทำหลายวิธีอะไรยกกำลังสองได้สิบหกน้องสี่ไม่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ตรงนี้นะต่อไป สอง x บวก y ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ย ภายใต้เครื่องหมายตัวที่สองซ้ำสองดึงออกมาหนึ่ง น้องจึงสามารถดึง สอง x บวก y ออกมาได้หนึ่งตัวหนึ่งวงเล็บ คำถามน้องคิดว่าต้องใส่ค่าสมบูรณ์ไหม ต้องใส่นะครับน้องครับเพราะน้องไม่รู้หรอกครับว่า x มันเป็นบวกหรือลบ y มันเป็นบวกหรือลบ และ สอง x บวก y เนี่ยมันมีโอกาสเป็นลบนะครับ เพราะถ้าเกิดดูนะเช่นถ้า x เป็นหนึ่งอ่ะสองคูณหนึ่งได้อะไรสอง แต่ไปบวกกับลบห้าล้านเห็นไหมก็ติดลบ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย สอง x บวก y เนี่ยมีโอกาสติดลบ น้องจึงต้องใส่ค่าสมบูรณ์ก่อนครับค่าสมบูรณ์ของ สอง x บวก y ทำความเข้าใจนะ นี่คือขั้นแรก ถอดรูทก่อน หลังจากนั้นนะครับค่อยแทนค่าลงไป นะครับแทนค่าลงไป แทนค่า x เป็นสามครับแทนค่า y เป็นลบสอง ก็จะกลายเป็นสี่ คูณด้วยค่าสมบูรณ์ของ สอง x x คืออะไรครับ x คือสาม บวกด้วย y y คืออะไรครับ y คือลบสอง ทำความเข้าใจนะ กลายเป็นสี่คูณด้วยค่าสมบูรณ์ของสองคูณสามได้หก บวกกับลบสอง กลายเป็นสี่คูณด้วยอะไรครับหกบวกกับลบสอง หกบวกลบสองเป็นอะไรเป็นสี่ สี่คูณสี่ได้อะไรครับ เก่งมากสี่คูณสี่ได้สิบหกถูกต้องครับ ต่อไปนะครับข้อที่สิบพี่ฝากเป็นการบ้านแล้วนะ อ่าลองคิดพลางๆก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อห้าใหญ่ จงหาคำตอบของสมการต่อไปนี้นะครับ เฮ น้องครับข้อห้าเนี่ย ข้อสองย่อยน้องอาจจะงงกรณีที่สองของ x เท่ากับลบ สองจุดสาม มีด้วยเหรอไม่มีเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับตั้งแต่ข้อแรกก่อนดีกว่าข้อห้าใหญ่ จงหาคำตอบของสมการต่อไปนี้ครับข้อหนึ่งย่อย x กำลังสอง เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดสามหก น้องๆครับหลักการคิดข้อนี้เนี่ยเราก็จะการหารากที่สองเหมือนเดิมเลย คิดว่ามันเป็น สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ก่อนเลยกันอ่ะ แบ่งเลขเป็นชุดชุดละสองตัวเริ่มจากขวาไปซ้าย อะไรยกกำลังสองมันไม่เกินสามสิบเอ็ด ห้าถ้าหกยกกำลังสองก็ได้สามหกห้าเท่าไหร่ห้า ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ดลบด้วยยี่สิบห้าได้อะไรครับหกดึงสามสิบหกลงมา เอาคำตอบที่ได้นะครับไปคูณสอง ห้าคูณสองได้อะไรครับ ห้าคูณสองได้สิบ คิดเลขต่อท้ายมานะครับ เลขต่อท้ายสองตัวนี้ต้องเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับคูณกันแล้วได้หกร้อยสามสิบหกเลขอะไรครับหก หก หก สาม หกใส่หกทดสาม หกคูณหนึ่งได้หก เติมเลขหกลงไปนะครับ กลายเป็นหกร้อยสามสิบหก ลบกันเหลือศูนย์ น้องๆครับแต่เวลาน้องๆตอบเนี่ย มันตอบได้ทั้งบวกและลบนะครับเหตุผลเพราะว่า ไม่ว่าน้องจะตอบ ห้าจุดหก หรือลบ ห้าจุดหก ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วเนี่ยมันก็จะได้ สามสิบเอ็ดจุดสามหก อยู่ดี คำถามก็มีอยู่ว่าถ้าน้องตอบว่า x เท่ากับ ห้าจุดหก จะเกิดอะไรขึ้นไม่ได้คะแนนนะครับน้องตอบทั้งบวกและลบเพราะมันมีได้ทั้งบวกและลบ คำตอบข้อนี้จึงตอบ x เท่ากับ ห้าจุดหก กับลบของ ห้าจุดหก ทำความเข้าใจนะ ต่อไปนะครับข้อที่สองย่อย